ก้าวทันโลก ก้าวทันเทคโนโลยี ก้าวไปพร้อมกับเรา ModernBlind
Keep up with the world, keep up with tech, move forward with ModernBlind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ModernBlind นะครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่เทคโนโลยีนะครับ การใช้งานเทคโนโลยีสำหรับคนตาบอดนะครับ กับผมณัฐวัฒน์ยติรัตนกวีเช่นเคยครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะพามาแนะนำนะครับการใช้งานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในระบบ Android นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาเนรมิตโทรศัพท์มือถือ Android ที่จะถือได้ว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่เราสามารถที่จะให้เป็นสมาร์ทโฟนที่มีศักยภาพในการใช้งานแบบขั้นสูงสุดสำหรับคนตาบอดได้นะครับ โดยการนำเอา Smart เอ ไอ เข้ามาใช้งานนะครับ วิธีและขั้นตอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับเรามารู้จักกับไอคอนที่ชื่อว่า Edge นะครับ Edge นะครับ ก็คือจะมีเฉพาะใน Galaxy Samsung เท่านั้นนะครับ ตัว Edge ตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Favorite นะครับ หรือว่าตัวการใช้งานที่เราใช้บ่อยนะครับ แอปที่เราใช้บ่อย เราจะมาไว้ที่ Favorite มันอยู่ตรงไหน
แอป
มาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่มุม
แอป
ขวาด้านล่างนะครับ
ย่อ ปุ่ม
บางทีแบบที่เราซื้อมานะครับ คนตาบอดส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าถ้าคนตาดีเนี่ยเขาจะใช้กัน เพราะว่ามันเป็นแอปที่ย่อเครื่องมือเอามาไว้นะครับ แต่ว่าทีนี้เวลาที่เราต้องการใช้งานนะครับ คนตาบอดก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าต้องไปตั้งค่าเพิ่มนิดนึงนะครับ ไปตั้งค่ายังไงใช้เพื่ออะไรก่อนอื่นนะครับ เราไปดูกันก่อนว่ามันสามารถปิดการใช้งานได้ไหม ถ้าใครที่ไม่ชอบตัว Edge ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้
Search
เราไปที่การตั้งค่านะครับ
หน้าจอแอปหน้าที่หนึ่งจากแกลเลอรี่ นาฬิกา รายชื่อ การตั้งค่า การตั้งค่า
ไปที่ การตั้งค่าของเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นิ้วปัดขวาไปเรื่อยนะครับ
จอภาพ ความสว่าง Eye Comfort Shield แถบการนำทาง แปดจาก ยี่สิบแปด
เขาจะบอกว่าจอภาพนะครับ Eye Comfort นะครับ Face Shield หรือว่าการนำทางตรงนี้นิ้วข้อสองครั้งเข้าไปนะครับ
จอภาพ
หลังจากนั้นหนึ่งนิ้วปัดขวามา
จอ ค้นหาสว่าง มืด การตั้ง ความสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์จุดความสว่างปรับอัตการเคลื่อนไหว
ปัดขวามาเรื่อยๆนะครับ
ไอคำเปิดใช้งานอยู่ โหมดหน้าจอ ขนาดและรูป การซูมหน้าจอ แอบเต็มหน้าจอ คัดเอากล้องสิบ หมดเวลาหน้า โหมดใช้งาน แผง เอ สิบสี่จากยี่สิบ
อ่า ปัดมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำว่าแผง Edge นะครับ ตรงนี้ถ้าหนึ่งนิ้วปัดขวามาอีก
เปิดใช้งานอยู่แผงเอ
จะเจอคำว่า
สวิต
เปิดใช้งานอยู่แผง Edge ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดการใช้งานตรงนี้ เคาะไป
ปิดใช้งานอยู่
หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเขาจะบอกว่าปิดใช้งานอยู่ นั่นหมายถึงว่าเครื่องมือหรือว่าปุ่ม Edge นะครับที่มักมักจะโผล่อยู่อยู่ไอคอนสุดท้ายของการปัดในหน้าแต่ละหน้าจอนะครับ ก็จะหายไปนะครับคำสั่งนี้ก็จะไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเปิดใช้งาน
เปิดใช้งานอยู่
ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราปัดไปแต่ละหน้านะครับ มุมขวามือเนี่ยก็จะมีปุ่มหรือว่า button Edge ตรงนี้ขึ้นมาแสดงอยู่ทุกครั้งนะครับ ก็คือจะเป็นไอคอนสุดท้าย เพื่อที่จะเรียกการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องการเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการใช้งานอยู่ ก็สามารถที่จะเปิดไว้ได้นะครับ แล้วเรามาตั้งค่า Edge กันอีกทีหนึ่งนะครับ
แผงเอ
หลังจากที่เราได้เข้าไปทำการตั้งค่าแผง Edge นะครับ ในการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้ออกมาที่หน้าจอหลักหรือว่าปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอ
แอป ศูนย์ศูนย์ห้าหกจุดแผงเอจุดหน้าต่างเหลี่ยม
ไป จะเจอคำว่าแผง Edge นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไป
เหลี่ยม เครื่องคิดเลขแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งอยู่ในตารางกริดสองแถวสองคอลัมน์
อ่ะ ทีนี้ จากตรงนี้นะครับเราก็จะมาเพิ่มแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้หรือว่าใช้งานบ่อยๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่มมาไว้
แกลเลอรี่
ก็จะมีแกลเลอรี่ปฏิทิน
ปฏิทินแถวการตั้งค่าคอลัมน์สองข้อความแถวหนึ่ง YouTube คอลัมน์สอง
การตั้งค่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือ
Chrome แถวสองคอลัมน์หนึ่ง
อะไรที่เราได้ใช้บ่อยนะครับ ผมก็จะเอามาไว้ที่ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้วิธีเพิ่มทำไง
ชาที่ที่ที่ แอบทั้งหมดแก้ไขปุ่ม
ให้ไปที่
การตั้งแก้ไขปุ่ม
แก้ไขนะครับ ให้ไปที่ปัดหนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อย ไปเจอคำว่าแก้ไขหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไป
แอป
จากนั้นนะครับ
เปิดในมุมมองหน้าจอทั้งหมดและค้นหาปุ่ม
ปัดขวามา ทีนี้ตรงค้นหาแอปนะครับตรงค้นหาแอปเนี่ย
กล้องถ่ายรูปแถวหนึ่งค้นหาปุ่มไม่อยู่ในตารางกริด
เราจะใส่แอปอะไรก็ค้นหาไปก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ค้นหาต้องการปัดไปดูเรื่อยๆว่ามันมีแอปอะไรที่สามารถนำเข้ามาตรงนี้ได้ ก็
กล้องถ่ายการตั้งค่าแกลเลอรี่ข้อความปิดแกลเลอการตั้งค่าคอลัมน์สอง
หนึ่งนิ้วปัดขวาไป นะครับ
แกลเลอข้อความเครื่องคิดเลขเคล็ดลับไดรฟ์ปิดโทรศัพท์นาฬิกาโทรศัพท์ไดรฟ์ปิดอยู่คอลัมน์หนึ่ง
ที่ ที่บอกว่าปิดอยู่ที่บอกว่าปิดอยู่ก็คืออผมได้ทำการดึงมาไว้ที่ตัวแผง Edge เรียบร้อยนะครับ ก็คือมันก็เลยปิดอยู่นะครับ ถ้าอันไหนที่
โทรศัพท์คอลัมน์สองนาฬิกาคอลัมน์สาม
ไม่มีคำว่าปิดอยู่ลงท้ายก็หมายความว่าสามารถเพิ่มได้ครับ
บันทึกเสียงปิดปฏิทินคอลัมน์ปฏิทินคอลัมน์สามโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบครอบแถวไฟล์ส่วนตัวรายชื่อคอลัมน์สามสอบสดแถวหก
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา
เสียงของโวคาลสอบสดรายชื่อไฟล์ส่วนตัวปิดอยู่คอรายสอบเสียงของหาอุปกรณ์
อะไรเพิ่มเข้ามาดีเนาะ
โหมดการอ่านโหมดและโหมดการอ่านคอหาอุปกรณ์แถวหกคอลัมน์สามโหมดโหมดอินเทอร์อีเมลแถวแปดเอกสารคอลัมน์อีเมลอินเทอร์เน็ตโหมดโหมดการ
อ่า อ่าผมจะเอาหาอุปกรณ์แล้วกันนะครับ
หาอุปกรณ์แถวหกคอลัมน์สาม
นะผมก็จะหาอุปกรณ์ก็หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไป
เพิ่มแล้ว
ก็จะบอกว่าเพิ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นย้อนกลับออกมา
เหลี่ยม
ปึ๊บมาเช็คดู
แตะสองครั้งเพื่อปิดแผง เครื่องคิดเลขแกลเลอรี่
ว่า มาหรือยังนะครับ
ปฏิทินการตั้งค่า ข้อความ YouTube Chrome แถว
ปึ๊บ
Play Store บันทึกเสียง
มีไหมมีไหม
ไรคอไฟล์ศูนย์ไวที่สตูดิเจมินี่ชาที่พี่หาอุปกรณ์แถวหกคอลัมน์หนึ่ง
มันจะอยู่ท้ายสุดนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ หาอุปกรณ์ก็มาอยู่ที่แผง Edge เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการใช้งานแผง Edge นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเจอกันคลิปถัดไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งาน หรือว่าเทคนิคการตั้งค่าระบบไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานเทคโนโลยีในด้านสมาร์ทโฟน ซึ่งคนตาบอดสามารถใช้งานได้และเข้าถึง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนปกติทั่วไปที่มองเห็นแต่คนที่มองไม่เห็นก็สามารถตั้งค่าและกำหนดค่าได้เอง เช่นเดียวกันครับ เทคนิคดีๆที่นำมาฝากกันวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้เพื่อนได้รับทราบได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กับการใช้งานเทคโนโลยี ทั้ง Android และ iOS รวมไปจนถึง Windows ต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ